ไปจ้า
ครับสวัสดีครับแม่ครับวันนี้จะพากินอะไรนะลาบเหรือแม่
มีงานหยังจ้ามื้อนี้คือได้มีก๋วยหยังก่อข้าวปุ้นหลายแท้
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้หาเพิ่นมา
เป็นบุญบ้านบ่จ้า
แม่นเพิ่นเป็นบุญบ้านบุญพระเวท
โอ
โอ้
้
คือยินข่าวว่าอัน เอฟ ซี ร่วมทำบุญสิไปเฮ็ดโรงทานบ่จ้า
แม่นไปทำบุญร่วมเป็นผักเป็นหญ้าเป็นบักแตงโอ้ยหลายอย่างอยู่
ครับ
ให้พ่อโสไปซื้อมื้อเช้านี่บักแตงจักถุงอะเฒ่า
อืม
โอ้บักแตงหาถุง
สี่ห้าถุงบ่กะหล่ำสี่ถุงบ่
ค่ะ ไปไปวัดใดแม่
วัดวัดใดล่ะเหรอเขาเอิ้นวัดหยัง
วัดป่าดอนสวรรค์ครับผู้ใดอยากมาร่วมทำบุญก็มาเด้อ
วัดป่าดอนสวรรค์
อืมวัดป่าดอนสวรรค์
อันผู้เสียงมากินโรงทานก็มาเด้อมื้ออื่นโรงทานก็หลายหลายเอา
กายเฮ็ดโรงทาน
ครับ
แม่ป้ามาฮอดแต่หึงอ่ะ
อืม
ค่ะ คือว่าฝันแม่เว้าให้ฟังในความฝัน
คือความฝันก็ฝันว่าพอเรามาย้ำให้หั่นล่ะเรามาย้ำเลขตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับมาย้ำแบบไหนแม่
เรามาย้ำเราว่าลูกสาวเราซื้อเสื้อผ้ามาให้เราว่าลูกเราซื้อผ้ามาให้สามสิบหกตัว
มาโตเก่าอีก
มีแต่ตัวเก่าก็เลยว่าถ่าลูกเราก่อนก็เลยถ่าลูกเรา
อืม ค่ะ
หั่นล่ะ
หาลูกนี่ลูกคนใดจ้ะแม่เพิ่นมีลูกจักคน
ลูกคนน้อยคนอยู่กรุงเทพลูกสาวหลาเล่าแม่
โอ้ผู้หญิงบ่
แม่น
เป็นหยังคือท่าเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเขาซื้อเสียมาให้เพิ่นอีกเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ
อืม เขาสิซื้อเสียมาให้อีก
แม่น
ในฝันหั่น
แม่น
แปลว่าสิมีเลขเพิ่มอีก
แม่น
โอ้ นอกจากสามหกก็สิมีเลขเพิ่มอีก บัดนี้สองศูนย์ที่แม่ยกให้เบิ่งน่ะ มันมาจั่งใดก็ที่มา
สองศูนย์นี่เลขฝันว่าผู้ใหญ่บ้านมาเอิ้นไปกินข้าวเฮียนเล่า
จ้า
ก็เลยไปกับผู้ตายล่ะมาชวนแต่ว่าเขาเรียกว่าเอาเจ้าหูจักกับเพิ่นมาแต่หึงเจ้าผู้ใหญ่มาชวนไปกินข้าวเฮียนผู้ใหญ่บ้าน
อืม อ
ว่าซั่นืเอาก็ไปกับป้าเนียงเด้ซั่นป้าเนียงก็สิพาไปตัวพุ่นน่ะ
ม
ครับ
อ
ไปกับตุโสตุโสพาไปไปกินข้าวเฮียนแม่เฒ่าผู้ใหญ่บ้านกินให้อิ่มแล้วก็สิไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านต่อเด้อพุ่นน่ะ
ื ม แม่แม่ไปสอทะเบียนบ้านเพิ่นมาไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
เว้ากัน ถามเพิ่นมาแล้วทะเบียนบ้านเพิ่นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนั่นสิบเก้าของพ่อเฒ่าเพิ่นนั่นยี่สิบ
นะ
อ้าวติ
ของผู้ใหญ่บ้านนี่คือสิบเก้า
ถามมาแล้ว แม่น
โอ้เอาฮู้จักเบอร์เรือนผู้ใหญ่บ้านละจดก่อนบัดนี้
อื
อัน
ว่า
ม
นี้คือฝันรอบสอง
เพิ่นมาแพ้เขาก็เลยถามเพิ่นว่าเบอร์โทรนั่น
ครับสิบเก้าตัวเดียวเลยเหรอครับแม่
อิหยังหาเนี่ย แม่น
โอ
ตัวเดียว้
แม่กายฝันเนาะ
ครับแล้ว
มาพอเพิ่นมาถามเอาเสียก็เลยบอกว่าจะทันได้ให้ดอกรอเบิ่งบุญแล้วก่อนบัดนี้ก็เลยว่า
อ๋อเพิ่น เพิ่นมาทวงเอาเสื้อป่ะแม่
แม่มาทวงเอาเสียแม่ก็เลยบอกเพิ่นว่าจะฟ้าวให้รอให้เรียกออกอีกงวดนี้ก่อน
เออ
อันอยากได้อีหลีให้แน่นอนรับรองว่าบ่เอามาลุงเองดอกคันดอก
อื
<laughs> เพิ่นซื้อมาให้เราก็สิไปให้เจ้าละเฒ่าอันดอก
ม
กี่ตัวแม่
ในฝันน่ะนะ
แต่กี้แต่ก่อนเจ้าก็ทุกข์ยากว่าซั่นแล้วว่าเพิ่นสิมาซอยแม่ให้แม่
กี่ตัวครับเพิ่น
โอ้
ให้แม่ขึ้นอีกหลายกว่าเก่า
เพิ่นสิมาซอยให้รวยกว่าเก่า
โอ้
เราว่า แต่กี้ว่าว่าแม่ทุกข์แม่ยากแม่บ่มีหยัง เราว่าสิมาซอยให้ สิให้เบิดทุกข์เบิดยากว่าซั่นเราว่า
ค่ะ
ครับ
นี่ความฝัน
ในความฝันนะแม่เนาะ
แม่นเรามาบอกแม่ขึ้นขึ้นขึ้นบ้านน่ะ
ครับ
แม่
อืม
เรามาบอก
ครับ
ให้เบิดทุกข์เบิดยากเด้อว่าซั่นเราว่า
อืม
เจ้าว่าซั่นเจ้าอยู่ได้อยู่สบายซะว่าซั่นเราว่า
ครับ
ให้เจ้าอยู่สบายมื้อใดข้อยก็สิไปมื้อนั้นล่ะ
อยู่สำบายซะ
โอ้พ่อพ่อบอกอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ๋อเพิ่นคือ
แม่นเรามาบอกย้ำแม่น่ะ
อืม
แสดงว่าเลขสิเข้าอีกเด้นี่เนาะแม่
เข้าจังไดเราก็ว่าเราเข้า
ค่ะแต่ว่าแม่สิมีโตอุบไว้อยู่
ขอบคุณโตอุดไปก็ที่มันพุ่นล่ะของ
มีบ่
เลขของเขาก็เลยส่งมาอีกนั่นล่ะ
โอ้เลขเลขขันน้ำมนต์
ที่ไปที่มาของเขาหั่นล่ะ
โอ้เลขเลขเลขมีที่มา
แม่น เอาหยังเจ้าหาหยังน่ะ
ค่ะมื้อนี้คนมาหลายแน่เป็นบุญบ้านเนาะจ้าเนาะจักหน่อยสิมาหลายกว่านี้เห็นบ่จ้าแม่
เป็นงานบุญ
แม่น
มื้อนี้ก็ได้มากิน ขนมจีนบ้านแม่กายโอ้ยขอบคุณแม่กายหลายๆ พ่อเราสิให้แม่กายน่ะรวยกว่าเก่าว่าซั่นในฝันน่ะเนาะ
ผู้ใดอยากก็มาเด้อแฟนคลับก็ได้ ผู้ใดอยากก็มากินเด้อข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นหม้อบักให้ญ่หนึ่งพุ่นเด้อ
เอ ยเพิ่นใจดีเด้พี่น้อง
สาธุครับ
เพิ่นนั่น
วันนี้คนเต็มบ้านเลย
เลี้ยงคนดีเออ คนเต็มบ้านเลย
มาแล้วผู้ป้าผู้ลุงก็มาแล้ว
ครับ
มื้ออื่นนี่ก็สิแม่สิบ่อยู่แม่นบ่จ้า
อ้ายเพิ่นเมียมา
อืม
ไปโรงทาน
อ้ายเล่ามาอยู่
อืม
รถคันขาวอ้ายเพิ่นที่โซ
โอ้พี่น้องมาเบิดเลยมื้อนี้
อ้ายเล่า
เขาถูกเลขนำบ่
เพิ่นถือนำสองพันมันจะพัน้
โอ
เราบ่ถือหลายเราว่าเราบ่มั่นใจ
ย
โอ้
นี่โอ้ยเสียดาย
ป้า อ้ายใหญ่เรา
ครับ
ก็ดีกว่าบ่ถูกเนาะเราบ่มั่นใจที่แรก
จ้ะเดี๋ยวก็บ่ได้แม่น
เอาเป็นว่าพี่น้องถูกเบิดจุ่มเลย
แม่นถือเบิด
ถูกเบิดพี่เบิดน้องเลยบ่แม่
กลุ่มทางนั่นก็ถือแต่ผู้ถือเพราะลางคนว่าบ่เชื่อบ่เชื่อก็บ่ต้องซื้อนำ
อืม
อืม
บัดนี้เจ้ามือเลขก็เลยเอา
เขาถูก โอ้
เพิ่นเลยซื้อนำ
เขาถูกกันหลายบ่
เพิ่นเลยซื้อได้เพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นได้สองหมื่นสองหมื่นสี่
โอ้ ครับ
เพิ่นซื้อจับไปอยู่
เอา
เมื่อวานแม่ก็ไปพ้อจับลอตเตอรี่มันมีอยู่อั่น หาสามหกหกสามบ่ได้ก็เลยบอกกันแล้วว่าจับเอาคันบ่มีก็เอา หกเก้าเก้าหกไว้ก่อนเด้อว่าซั่นยังว่าโอ้น สามเก้าสามเก้าเก้าสามไว้ก่อนเด้อเฒ่าคันบ่มีหกสามว่าซั่นแม่ว่า
ครับ คือพ่อมาย้ำตัวนี้เมื่อคืนเหรอครับแม่
แม่ มาย้ำตัวเดียว
มาย้ำแบบไหนครับแม่ครับ
ก็ จั่งใดล่ะเราก็ห่วงเนาะ
ครับ
เราเป็นห่วงนั่นป้าใหญ่
โอ้ครับสวัสดีครับแม่สวัสดี
ป้าใหญ่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ป้าใหญ่พี่นางเพิ่น
อืม โอ้ครับผม ก็คือว่ามาย้ำมาย้ำในความฝันแม่
แม่น
แม่ฝันว่าท่านท่านมาย้ำท่านพูดอะไรบ้างครับแม่ครับ
มันก็มาบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้รวยให้ มีเงินมีคำให้มีอยู่มีกินเพิ่นว่าเพิ่นห่วงแม่หลาย
ครับ
เพิ่นว่า คันรวยแล้วจั่งสิหนีจั่งสิไป เพิ่นว่าจั่งสิหนีจากแม่ไป
ผม ครับ
ความเว้าเลาน่ะ
ท่านย้ำตัวไหนแบบเน้นๆไหมครับแม่
ก็เอาเพิ่นเลาบอกเลาก็ว่าเออย้ำแต่ตัวเก่าหั้นล่ะ
ตัวไหนแม่
สามหกตัวเก่าหั้นล่ะ
สามหกตัวเก่า อืม
มันก็ว่าแต่สามหกตัวเก่าสามหกตัวเก่าเลาว่าเลาบ่มีมีแต่ตัวเก่าเลาว่า
ไม่ สามหกตัวเก่า
แม่ก็สิมั่นใจตัวนี้เป็นพิเศษเลย
แม่นมั่นใจตัวเก่าบ่เอาบ่มีตัวเปลี่ยน
อืมแม่ได้ซื้อบ่งวดนี่
แม่บ่ได้ซื้อบ่โต บ่ได้
อืมมันบ่ได้ว่าแต่ปล่อยปุ๊บอั้นปั๊บเลยแถวนี้ต้องทางไกลซื้อเนาะแม่เนาะ
บ่เอา บ่มีก็บ่ซื้อ แม่น
หนูก็ไปหาลอตเตอรี่ได้บ่เห็นมื้อนี้ก็ได้
บ่ได้
บ่ได้คือกัน
เพิ่นน้องสาวหยิบเลาขายเลาก็สิหยิบไปอยู่แล้วของเลา
อื
ครับ
ม
เลาได้อยู่งวดว่างหั้นเลาก็ได้สี่หมื่นอยู่
งวดนี้สิให้ถูกอีกโอ้คันถูกอีกนี่คักอยู่เด้เนาะ
เลาหยิบลอตเตอรี่ไว้
แมนอยู่
ของเลา
เอาแม่อันอันนี้ชุดแขนนะแม่นบ่แม่อันนี้แขนแขนเลยนะ
ปิดหม้อน้ำน้ำข้าวปุ้นไว้เด้อนะป้า ไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ
คือชุดชุดเน้นๆเลยตัว
ชุดเน้นเลย
ชุดเน้น
นี้น่ะ
นะครับ
เลยค่ะชุดเน้นๆ
อ
เน้นๆแขนแขนขืองแม่กายเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดถามหาชุดเน้น
ม
อ่างบน้อยแม่นบ่จ้าแม่
แม่นแม่นโค้งสุดท้ายคือวันที่สิบห้าตอนเช้า
ชุดงบน้อยก็ประหยัดงบไป
รอวันที่สิบห้า
แม่นรอที่เช้าตอนเช้าอีกเที่ยหนึ่ง
นะแม่เนาะ
คือวันที่สิบนี่บ่มีแล้ว
บ่
ปล่อยไปเบิดล่ะ
แม่น
วันที่สิบนี่คือไม่มีนะแม่เนาะ
อดบ่ไหว
บ่มี
เดี๋ยววันที่สิบห้าสีมีแคนแคนให้ เอฟ ซี ผู้ใด ล่อแม่กายกับพิมพ์ล่อไว้เด้อค่ะ
ป้าเจ้าหาหยังอยู่ในหั้น
ค่ะชุดนี้เป็นชุดเน้นๆแขนแขนได้อค่ะเด้อผู้ใดชอบกระจัดบ่มักกะผ่านเด้อค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะแล้วก็ ค่ะมื้อนี้กับบรรยากาศอยู่บ้านเนาะ
จ้า
เอา แม่กายตามสบายเลยวันนี้กินก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวปุ้นให้มันอิ่มเด้อ
ว่าบ่แม่นข้าวปุ้นมื้อนั้นก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ข้าวปุ้นเนาะ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นมื้อนี้มื้อนี้
ค่ะเอานี่เด้อแซ่บๆเลยมื้อนี้ ข้าวปุ้นเต็มหม้อพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยจะแม่นเพิ่นดูแล
ฮะ ข้าวคั่วบ่ข้าวคั่วอยู่ในเรือน เอามาให้
แขกดีหลายทั้งเป็นบุญเนาะจ้าเนาะ
ป้าเราตำไว้อยู่ เราตำ
ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหม้อหม้อน้ำยานมจีนนะคะมื้อนี้ฝากท้องกับแม่กายจังไดก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะบรรยากาศอยู่บ้านแม่กาย มาตามอีกตอนนี้คุณพ่อโสกะ สายไม่ว่างเลยค่ะ เอฟ ซี
ก็ยังว่ากับ หนึ่งสองหกกับอันหนึ่งสองหกที่เลขอันนั้นมาเลขล็อกมาแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เก้าแปดห้ามีซ้ำนั่นล่ะอันนั้นก็เลขสามสามหกหกสามตัวเก้านั่นล่ะ
อืม
สามสามหกนั่นล่ะ
ฟังเอาเด้อเพิ่นโทรบอกกันพี่น้อง เอาเป็นแนวทางงวดนี้ให้โชคดีคือเก่าเด้อค่ะ